Brazil Somorla Music. Bye.
แม่มึงสิ
น้ำตาไหลคลอพุ่น <laughs> แต่ทีเดียว
โอ้กูแทบปวดหัวอยู่ เอาเป็นจังได๋เวอร์ชันไหนอีกเนาะนี่เนาะมันฮิปฮอปบ่เนาะนี่
ตาหักเด้
เอิ้นฮักนางเอกน้อยเวอร์ชันฮิปฮอปบ่
ฮิปฮอป ไปตัดติดลิขสิทธิ์บ่ล่ะพ่อใหญ่
อะไรวะ เฮลมีพะนะ บ่เห็นหน้าผีโอ้ย
เอาพอละ
โอ้
จนว่าจบ
พ่อเฮ็ดหยัง ฮะ พ่อเฮ็ดหยัง
ยานมันติดลิขสิทธิ์
ย่านหยังก็น้อย
ยานติดลิขสิทธิ์
ย่านติดลิขสิทธิ์
เออ
โอ้ย
ภาษีลงบ่ได้ลงไปภาษีแดงกึ่งครึ่งว่า
ลิขสิทธิ์อยู่สาย
ติดลิขสิทธิ์ ฮะ
กูถามแน่ว่ามันสิติดได้จังไดลิขสิทธิ์
เอาเป็นหยังมันจังสิบ่ติดพ่อใหญ่
โอ้ยอย่าว่าแต่ลิขสิทธิ์
เป็นหยัง
กูอยากให้คนฮอดไปลองโคเวอร์พุ่น
เป็นหยัง
ลองนำบ่ได้
<laughs> นี่ล่ะวิธีหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ที่ดีที่สุดนะพ่อใหญ่
เออ เออ
ลองอย่าให้ต้นฉบับเขาจำได้แม่นบ่
เออแล้วแต่ว่าเราก็สิไอ้นี่คือเล่านั่นล่ะก็ต้องเข้าใจเนาะ
อันนี้คือ
ถือว่าก็ถือว่าเราเก่งอยู่
เก่งเก่ง
อืม
อันนี้ก็คือขอชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่สาวสองท่านเป็นชาวแอฟริกัน
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นคลิปของเพิ่นแล้วล่ะ
อืม
เป็นจังไดหลังจากที่ว่าคลิปแรกเนาะเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อใหญ่
อืม
ซึ่งเฮาเข้าไปเบิ่งคือจังปกติแล้วเพิ่นสิเว้าถึงเกี่ยวกับบุคคลที่มีชื่อเสียงพี่น้อง
เออ
ที่มีกระแสอยู่
เรื่องเล่าที่มีกระแส
คือ แม่นค่ะ คือจังสัปเหร่อจังซี่แหม
อ้าวสัปเหร่อแล้วมีกระแสบ่
ซึ่ง หมายถึงว่าหนังสัปเหร่อ
อ๋อ
ซึ่งหมายถึงว่า
เออ
สัปเหร่อนี่เฮ็ดรายได้จักว่าจักร้อยล้านเด้พ่อใหญ่แม่นบ่ถล่มทลายเนาะ
เออเออถล่มทลาย เออ
เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮา
อืม
อยู่โดนพ่อใหญ่สำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อ
อืม อืม
ลงสัปเหร่อไปตามด้วยคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย เป็นจังใดอีหยังไปสะดุดตาสะดุดใจจังใดมาเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อใหญ่
อยากฮู้บ่เป็นหยังสะดุดตา
เป็นหยังจังใด
ยอดวิวนี่แล้วน้อย คลิปแรกที่ลงน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องเอิ้นฮัก
ค่ะ เอิ้นฮักนางเอกน้อย
นางเอกน้อย เออ
ค่ะ
ผู้หญิงแอฟริกันหลงไหล เออเขาว่าเอิ้นว่าจั่งใดก็วี
หลงไหลวัฒนธรรมไทย
เออแล้วก็เอิ้นอีหล่าว่าจังไดก็
วีรสตรีตัวเล็ก
วีรสตรีตัวเล็ก
โอ้ย อันนี้มันสิแทงตาข่อยดอกพ่อใหญ่เจ้าพกอาวุธมาหยัง
พกอาวุธจังไดก็ว่าสิไปห่างหนู
นั่นล่ะพี่น้องสำหรับคลิปแรกเนาะที่เพิ่นเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเป็นจังใด
เออ
2 วันเท่านั้นพ่อใหญ่
เออ
ยอดการรับชม 100,000 พี่น้อง
ป๊าด
หลายกว่าช่อง Mungkorn Esarn อีก เป็นจังใดพ่อใหญ่ ออนซอนบ่
เฮ็ดสามคลิปบ่ทันได้ได้ส่ำนี้
หลังจากที่ลงคลิปแรกไปได้ 2 มื้อพี่น้อง ยอดการรับชม 100,000 ตามมาด้วยคลิปที่สอง มื้อวาน มื้อวานแม่นบ่
เออ
ยอดการรับชมก็บ่ธรรมดา หมื่นกว่าพ่อใหญ่หมื่นกว่า
เออ
แล้วล่าสุดนี่เป็นจังใด โคเวอร์เองเลยบาดที่เนี่ย
เออ
โคเวอร์เองเลย เอิ้นฮักนางเอกน้อย ในแบบฉบับของสาวชาวแอฟริกันพี่น้อง
โอ้
ถือว่าเป็นความน่ารัก ขอชื่นชมอีหลี ถ้าบ่ฮักอีหลีพ่อใหญ่ เฮ็ดบ่ได้ขนาดนี้ คิดพ้อเฮาไปร้องเพลงฝรั่งแม่นบ่ เฮาสิร้องได้คือเพิ่นบ่ อันนี้เพิ่นเว้าไทยบ่ได้ แต่ว่าเพิ่นมาร้องเพลงไทย บ่แม่นไทยธรรมดา เป็นหมอลำอีกต่างหากพ่อใหญ่ เป็นจังใดสุดยอดบ่ คือว่าถ้าไม่รัก ถ้าไม่พยายามจริงๆ คือว่าเฮ็ดบ่ได้เด้พ่อใหญ่
แม่นอีหลี
เออ นั่นล่ะ เพิ่นสิร้องว่าจังใดก็ตาม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือว่าความน่ารักพ่อใหญ่
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ ความน่ารักของเพิ่น นั่นล่ะ เป็นจังใด
น้อย
จังใด
อ่ะ มึงก็ร้องอันนำเพิ่นในเปียง ห้างเทื่อได้จักแสน
ฮะ
ห้างเทื่อได้อันจักแสนวิวในเปียง
จักแสนวิว
เดือนนี้รายได้บ่ขยับเขยื้อนเลยเด้เดือนนี้
เดือนนี้รายได้บ่ขยับเขยื้อนแม่นบ่
เออ
แล้วมาอัปเดตจักหน่อยพ่อใหญ่ ตอนนี้เป็นจังใดสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยพี่น้อง
เออ
ยอดการรับชม 2 ล้าน 7 แล้วพ่อใหญ่ 2 ล้าน 7 มื้อวานนี้เฮาเว้าอยู่ประมาณ 2 ล้าน 4 2 ล้าน 5
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้ น้อย วันนี้ 3 วัน แต่ติดหนึ่งมาแรง 4 วันติดแล้วเด้พ่อใหญ่
3 วัน 2 ล้าน 7
3 วันของ YouTube เนาะ นับแบบ YouTube ก็คือ 3 มื้อพี่น้อง 2 ล้าน 7 ถือว่าบ่ธรรมดา แต่ติดหนึ่งมาแรงนี่ 4 วันติดแล้วสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อย เป็นจังใดสุดฮอตสุดปังอีหลี เรียกว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้บ่มีอิหยังต้านอยู่แล้วล่ะพ่อใหญ่
โอ้ย ต้าน
นั่นล่ะ บ่อยู่ ดังไกลถึงต่างประเทศ ตอนนี้ แม่น มีชาวต่างชาติหลายๆ ช่องเนาะพ่อใหญ่เนาะ ที่เป็น บ่ว่าสิเป็นดาวจังซี่แหมพ่อใหญ่ หรือว่าคนที่มีชื่อเสียงที่เพิ่นมีกระแสอยู่ในโลกโซเชียลเนาะ หลายๆ ช่องพากันเว้าถึงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่นพี่น้อง เห็นบ่
จังใด
บอกแล้วว่าตั้งแต่เฮ็ดข่าวเฮ็ดข่าว
ค่ะ
เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋ง ยอดวิวนี่ถล่มทลาย
ค่ะ
แฮงมาใหม่ๆ จังซี่เนาะ อู้ย ผู้ใดก็อยากเบิ่ง ผู้ใดสิคิดว่าชาวแอฟริกันพี่น้องมาร้อง ค่ะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยให้เฮาฟัง เห็นบ่ จำได้บ่
จังใด
ส้มตำชาบูนั่น
ค่ะ
อันน้อย
จังใด
คลิปเพิ่นคลิปแรกที่มาเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรแพงมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งแหม
ค่ะ
อันนั้นก็แสนเด้นั่น
แม่นอีหลี
นั่นล่ะ
คือว่าตอนนี้เนาะ พลังฮักของ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นแขกทางใกล้ทางไกลก็ตาม ถือว่าเพิ่นเป็นแขกเด้ เข้ามาเยี่ยมชมจังซี่แหมพ่อใหญ่ เข้ามาเยี่ยมชมบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง เจ้าบ้าน FC แฟนคลับนี่ล่ะพี่น้อง ก็ให้การต้อนรับแม่นบ่ล่ะ เข้าไปกดติดตาม เข้าไปให้กำลังใจในช่องของเพิ่น เห็นแล้วกะนี่ล่ะ คือจั่งช่องของพี่สาวชาวแอฟริกันนี่ล่ะพ่อใหญ่ ก็มี น่าสิเป็น FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ดอก เบิ่งจากลักษณะของการคอมเมนต์ ส่งสติกเกอร์ รูปหัวใจ รูปดาว อันนั้นแน่ อันนี้แน่ จั่งซี้แหมพ่อใหญ่ นั่นล่ะ ถือว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะ สำหรับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เว้าเรื่องชื่อเสียงเนาะ
จั่งใดพ่อใหญ่
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ใน ค่ะ แวดวงของหมอลำ คือว่าบ่เป็นสองรองไผล่ะไป
ค่ะ
พี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ชาวต่างชาติ มาเฮ็ดข่าว
ค่ะ
ศิลปินหมอร้องหมอลำ มาร้องเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจั่งซี้ เคยเห็นศิลปินท่านใด
ค่ะ
มีปรากฏการณ์แบบนี้บ่ สิว่าจั่งซั้น หรือว่าถ้ามี กะแสดงว่าข้อยก็บ่เคยเห็น จั่งซี้นะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าตอนนี้กระแสของอุ๋งอิ๋งมาดีอีหลี แล้วไม่ใช่ชาวต่างชาติคนแรก
ค่ะ
ร้องหลายคนแล้ว เห็นอ้ายนั่นบ่
อ้ายใด
อ้ายที่ลาวสักลายหลายๆ แหม
อ๋อ
เออ
พี่ต่างชาติแม่นบ่ ลาวเป็นดาวติ๊กต็อกเด้ ลาวเป็นดาวติ๊กต็อก เห็นลูกชายหลาเจ้าว่า โอ้ พ่อ อันนี้เพิ่นเป็นดาวติ๊กต็อกเด้ ว่าซั่น เออ
แต่ว่าแสดงว่ามาอยู่ไทยโดนแล้วล่ะ
ค่ะ
จนว่าลายทำไทย ส่วนใหญ่ก็สิเห็นคนไทยนี่ล่ะ สักลายทำไทยจั่งซี้เนาะ เพิ่นมักแทททู
อ๋อ แทททูคืออิหยังพ่อใหญ่
แทททูคือสักลาย
อ๋อ
ลวดลายบนผิวเนื้อ ผิวหนัง
อ๋อ เป็นศิลปะ
แม่น
เป็นศิลปะเนาะ
ศิลปินยังไม่สิ้นศิลปะ กองขยะดูดีๆ ก็มีศิลป์
โอ้โห ต่อไหม
แต่ถ้าฟังเอิ้นฮักนางเอกน้อยเวอร์ชันนี้ โอ้ย ข่อยละวิน
<laughs> นั่นล่ะ เบิ่งไปก็ได้ยิ้มนำเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นความน่ารัก แล้วเมื่อคืนเป็นจั่งใด คือว่าคนเรือนหมื่นพ่อใหญ่ สำหรับการแสดงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาของสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้อง น้องออกมาส่งงาน ถือว่าเป็นรางวัลคนเก่งเนาะ มีหลายๆ บ้านนี่ล่ะได้นำมาลัยน้ำใจไปมอบให้กับน้อง บ่ว่าสิเป็นเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ พ่อนนท์แม่บี ให้รางวัลลูกสาวหล่า เป็นจั่งใด บ้านฮักลิงน้อย กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง แม่จุ๋มจิ๋ม แม่ออย ตุ๊กตาอาหารรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวที น้องอุ๋งอิ๋งได้ออกมาโพสต์ส่งงานพี่น้อง นี่ล่ะ ขอบพระคุณที่ฮักแพงเอ็นดูหล่าเด้อจ้า เพิ่นว่า หากหล่าบ่มีพ่อกับแม่ที่คอยซัพพอร์ต แล้วก็คอยปกป้องหล่า คือสิบ่มีหล่าในมื้อนี้ ขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ยาสุภาพ ลุงอำนาจ วงสาวน้อย ที่ให้โอกาสหล่าได้ทำมาหากิน มอบโอกาสดีๆ ให้หล่า ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ FC เด้อจ้า เพิ่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ก็เป็นความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ดันกันต่อ เชียร์กันต่อเนาะพ่อใหญ่เนาะ ก็บ่แม่นว่าปั่นเด้พ่อใหญ่ คือว่าเฮาเบิ่งไปเรื่อย แม่นบ่ ดูไปเรื่อยๆ ฟังไปเรื่อยๆ พี่น้อง มันก็สิได้ความเพลิดเพลิน
ม่วนไปนำ
แม่นค่ะ
ได้เทิงเชียร์ลูกเชียร์เต้า ได้เทิงความม่วนความซื่น นั่นล่ะ ปกติแล้วก็สิเห็นนางห้าวด้องๆ ด้องๆ อยู่เด้ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ
เอาจั่งซั้นบ่พ่อใหญ่
เออ แม่นๆ ค่ำๆ ค่ะ สิฟ้าวไป
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ